โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Programmer Thailand นะครับ ตอนนี้อยู่ในส่วนของหนุมานช็อปนะครับ เรากำลังที่จะทำการติดตั้งนะครับ Booster Extension นะครับ Yii Bootstrap นะครับ <coughs> เรียกว่า Yii Booster นะครับ Yii Booster นะครับ ก็คือมีคนทำแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่า Yii Booster นะครับ เราก็จะไป ดาวน์โหลดนะครับ มาติดตั้งนะครับ พิมพ์คำว่า Yii Booster นะครับ หรือเข้าที่เว็บไซต์ yiibooster.clevertech.biz นะฮะ ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเวอร์ชันมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชัน2 2.3 อยู่นะครับ จริงตอนนี้ Yii มัน ตัว Bootstrap มันเป็นเวอร์ชัน3 แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะทำตัวเวอร์ชัน3 ออกมาที่แบบ สมบูรณ์แบบ นะฮะยังไม่มีนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ทันไหมฮะ ได้ไหม โอเคนะครับ yiibooster.clevertech.biz นะครับ ตัวนี้กดดาวน์โหลดได้นะครับ หรือว่าไปดูที่ GitHub ก็ได้นะครับ นะฮะ ก็จะเป็นตัวของ Yii Booster นะครับ นี้เราดาวน์โหลดมานะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ในเรื่องของ การใช้งานอะไรต่างๆนี่ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ ไม่ลงรายละเอียดมาก เพราะเราสามารถที่จะไปดูตัว manual ของเขาได้นะครับ โอเค เมื่อเดี๋ยวผมดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค restart no โอเค เดี๋ยวไปดูว่าไอตัว Yii Booster เนี่ยมัน เป็นยังไงนะครับ ก็เอาเรื่อง widget แล้วกันนะครับ ทุกอย่างนะฮะ โดยส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเขาจะเรียกว่าเป็น widget นะครับ widget ในเรื่องของการทำ ปุ่มอย่างเงี้ยฮะ พอคลิกที่ button นะครับ ก็จะเห็น widget ในเรื่องของการทำปุ่ม นะครับอย่างเช่นเราถ้าเราระบุแบบนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะโชว์เป็นปุ่มแบบนี้ให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้าง style sheet อะไรเองนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการ installation ของมันนะครับ get start นะครับ get start installation นะครับ ก็ไปดูว่า เราจะติดตั้งยังไง โอเค จุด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 อยู่ข้างล่างนะครับ โอเค เขาบอกว่า นะครับ ก็ เอาไปเก็บไว้ในตัว Yii Framework ของเราในโปรเจกต์ของเรานะครับ จริงๆเอาไปเก็บไว้ส่วนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เราทำการ เรียก path ให้มันถูกต้องนะครับ อย่างในที่นี้นะครับผมจะเอาเก็บไว้ใน extension นะครับ ก็ เปิดตัว โปรเจกต์หนุมานช็อปของเรานะครับ ใน www นะครับ แล้วก็มาที่ protect นะครับ ก็จะเห็น extension อยู่ตัวนี้นะครับ extension นะครับ ตัวนี้ extension เรายังไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะทำการ เปิดไอตัว Bootstrap นะครับ ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ว่า Bootstrap แล้วกันครับ โอเค Bootstrap หรือตั้งชื่อว่า Booster Bootstrap Booster Booster เอาตามเขาก็ได้นะครับ Bootstrap ก็ได้ Booster ก็ได้นะครับ Booster B O O S T E R Booster โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำอะไรครับ ก็เปิดเข้ามาใน Booster แล้วก็ เอาทั้งหมดนี้ครับ ลากมาวางเลยครับ ใน Booster ของเรานะครับ โอเค เรียบร้อยมาแล้วนะครับ เสร็จทีนี้ทำอะไรครับ เสร็จทีนี้ อันนี้คือโฟลเดอร์ extension booster นะครับ ก็มีของอย่างนี้ เขาบอกว่าให้ไปเรียกเอา component bootstrap ในนี้นะครับ เรียก component นี้นะครับ ในไฟล์ config นะครับ โอเค อ่ะ ก็ เข้าไปดูเลยนะครับ ในส่วนของ component นะครับ ในส่วนของ component นะฮะ inside component นะครับ ก็กลับมาที่ส่วนของ protect config main.php นะครับ ที่อยู่ใน Yii Framework เรานะครับ ในส่วนของ component นะครับ เราก็ลากลงมานะครับ module component เจอไหมฮะ ตรงนี้ เราก็ใส่เลยนะครับ ตั้งชื่อว่า bootstrap ใช่ไหมครับ ก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ ส่วนนี้ ปึ๊บนะครับ การที่เราจะอ้างอิงไปยังโฟลเดอร์ extension ก็คือใส่ ext นะครับ dot booster dot component เลยนะครับ โอเค booster dot component นะครับ เสร็จทีนี้step ต่อไปคืออะไรครับ ในส่วนของ preload นะฮะให้ใส่ bootstrap เข้าไปด้วยนะครับ preload ใส่ bootstrap เข้าไปด้วย preload อยู่ตรงไหนครับ อยู่ข้างบนฮะ ตรงล็อกนะครับ จะเห็นล็อกนะครับ แล้วก็ใส่ bootstrap เข้าไปด้วยนะครับ bootstrap ตัวนี้คือชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่นตัวนี้นะฮะ bootstrap ตัวนี้เอามาจากไหน เอามาจากคลาสที่อยู่ในนี้ โอเค นะครับ แล้วมีอันอื่นอีกไหม ก็ในส่วนของ ส่วนอื่น มีอีกไหมครับ นี่ฟิลเตอร์ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ลองดูว่ามันทำงานหรือยังนะครับ ก็ มา refresh นะครับ ในส่วนของ น้ำมันช็อปเรานะครับ โอเคก็จะเห็นหน้าตามันแปลกๆไปนิดนึงนะครับ ลองย่อขยายนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็น responsive นะฮะ responsive นะครับ ลองคลิกขวาดูรหัสต้นฉบับนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีในเรื่องของ ตัว Bootstrap ที่ เพิ่มขึ้นมานะเพิ่มขึ้นมาให้เรานะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ โดยเรียกมาจาก Asset นะฮะ โอเค นี่ก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ในเรื่องของการติดตั้ง Yii Booster นะครับ Yii Booster เข้าไปเพื่อเราจะใช้คุณสมบัติ responsive นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูใน step ต่อไปได้เลยนะครับ